สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้ Lenso ขอบ สิบหก นะคะ สวยๆ ราคาประหยัดนะคะ <laughs> อร่อยไหมคะ โอ้โห สองไม้สองมือเลย <laughs>
เท่าไหร่เนี่ย งานเรียนว่าตัวนั้นหนา
อืม ใส่สี่เหลี่ยมเมาๆเลยคุณนะ อืม งามกระดอก
ถือแสงอย่างเงี้ย
โอ้ยสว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 ย นี่ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ โอ้เหลี่ยมอ่ะ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ จะมีล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ก็มีนะคะ
ใช่ป่ะไปนี่
นี่
พ่อไหน พ่อไหน ไม่ ไม่มีไปนะ
ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ จะเป็นล้อมือสองนะคะ สวยๆนะคะ ราคาประหยัดนะคะ นี่จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงก็มีนะคะ นี่ ล้อใหม่ป้ายแดงมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ นี่ หยดน้ำห้ารูขอบ สิบหก มือสองนะคะ พร้อมยางสวยๆนะคะ ราคาชุด หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท นี่ นำล้อเก่ามาแลกเทิร์นได้เลยค่ะ นี่ มาใหม่สวยๆอีกหนึ่งชุดนะคะล้อแท้ ที อาร์ ดี ขอบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ เดิมๆไร้รอยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ชุด หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ จะเป็นล้อ อีซูซุนะคะ พร้อมยาง Bridgestone สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ชุด แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ฮะ อะไรลูก ฮะ จ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยไหมคะ อืม <laughs>